สวัสดีครับ ผมนายศักดาชาตรี รหัส หกสี่ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเจ็ด คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Mini Project วิชา อี อี จี สี่หกสี่ ครับ Sec สามศูนย์หนึ่ง ครับ โดยการทดสอบใบงานนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยการทำงานของ Input และ Output เป็นการทำงานด้วย เอช เอ็ม ไอ ครับ โดยใช้โปรแกรม EasyPro ครับ และใช้งานร่วมกับ พี แอล ซี นะครับ โดยโปรแกรมจะใช้โปรแกรม จี เอ็กซ์ Work สาม ด้วยนะครับ โดยจะประกอบไปด้วยสวิตช์ครับ Lamp Numeric และพวกเซ็นเซอร์ ตัวจับชิ้นงานนะครับ ในการทำงานนะครับ จะนำค่า student ไอ ดี นะครับ เป็นรหัสเข้าโปรแกรมเพื่อควบคุมการทำงานของระบบเมื่อเราใส่รหัส student ไอ ดี นะครับ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเจ็ด ของผมนะครับ power ครับ สวิตช์ power ก็จะ on นะครับ ระบบให้พร้อมการทำงานนะครับ เมื่อเรากด เมื่อเราใส่รหัส ไอ ดี แล้วนะครับ สวิตช์ power ก็จะ on แล้วเรามากดที่สวิตช์ start นะครับ มอเตอร์ก็จะสายสายพานมอเตอร์ก็จะหมุนการทำงานแล้วครับ แล้วเราจะนำชิ้นงานนะครับ มาวางบนสายพานนะครับ แล้วเซ็นเซอร์ครับ จะตรวจจับครับวัสดุเลื่อนผ่านโดยนะครับ โดยจะตรวจจับที่ไม่มีสีของชิ้นงานนะครับ ว่าสีไหนเคลื่อนผ่านแล้ว ตัว numeric เนี่ยครับ ก็จะนับว่ามีชิ้นงานแต่ละสีหรือว่าชิ้นงานที่ไม่มีสีเลื่อนผ่านนะครับ กี่ครั้งนะครับ แล้วจะมีตัว total ครับ ตัว numeric ตัวนี้จะนับว่าชิ้นงานแต่ละสีหรือวัสดุแต่ละสีครับ จะเคลื่อนผ่านเท่าไหร่แล้วครับ รวมทั้งการเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับ ของชิ้นงานนะครับ ของวัสดุที่เคลื่อนมานะครับเรามาดู โค้ดมาโคร ก่อนนะครับ โค้ดมาโครครับ ที่ผมเขียน ครับ ผมจะใช้เป็น สอง ผมจะเขียนเป็นสอง account นะครับ ก็คือ อันนี้ครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ครับ เพื่อควบคุม การทำงานนะครับ เป็นควบคุมพวก Data พวก เอช ไอ ครับ ครับ เรามาดู โดยใบงานนี้ครับ ผมจะไป ใช้ห้องแลบ ทดสอบชิ้นงาน ทดสอบโปรแกรมนะครับ ครับผมสำหรับ วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ